เขามองเราไม่ดีแล้วเราจะทำยังไงเนี่ยเราที่ว่ามันใคร เราไม่ใช่ผมกับคุณเหรอหรือเราคนเดียวหรือฉัน คุณน่ะเป็นคุณต้องทำด้วย
หมายถึงว่าจะมีวิธีการยังไงที่ทำให้เขาเนี่ยมองเราในวิสัยทัศน์ที่ดีกว่านี้
ก็แล้วแต่เขามองสิคุณจะเป็นอะไรตั้งหนาแล้วคุณไปเมืองขึ้นเขาแล้วไง
ไม่ได้เป็นเมืองขึ้น
อะไรไง
แต่รู้สึกว่ามันจะเป็นผลลบกับประเทศไทยตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำยังไง
แล้วผลลบกับเขามีไหม มีไหม ผลลบกับตัวเขาเองมีไหมก็มีคนไทยก็กี่ขี้หน้าทุกคนอยู่ขนาดนี้ ผมก็ต้องไปห้ามคนไทยอีก แล้วถามว่ามีผลกระทบกับเรื่องนโยบายของเขาไหมไม่มีผลกระทบทั้งนั้นน่ะ
คือมองยังไงกับการที่ว่าเวลาเขาพูดกับผู้นำเราหรือว่ารองนายกของเราหรือรัฐมนตรีต่างประเทศแบบหนึ่งแต่กลับไปพูดกับสื่ออีกแบบหนึ่งตรงนี้ค่ะ
ไม่ใช่หรอกเพราะเขาเก็บข้อมูลจากเธอไปทั้งหมดอะพวกเธอด้วย แล้วก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงเขาก็พูดด้วยหลักการของการเป็นประชาธิปไตยของเขาแต่เคยถามเขาประเทศเกิดอะไรถามเขาไหมรู้ไหม รู้ไหมจ๊ะ
พอทราบ
อะไรอ่ะพูด ที่ ประจานแต่ประเทศตัวเองอยู่ได้แล้วพูดที่ประเทศอื่นเขาเกิดอะไรขึ้นเธอต้องพูดตรงนี้